แดงเดือด เอฟเฟกต์นะ หลายคนบอกอย่างนั้น เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูล ออกไปเล่นนอกบ้านบุกลอนดอนนะครับทำศึกคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกกับ ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะครับ โดย สถิติการพบกัน ของทั้งทั้งสองทีมนี่ เอาอย่างล่าสุดเนี่ยเมื่อปลายปี ที่ผ่านมาใน เวทีพรีเมียร์ลีก โอ้โหบูกันสนั่นจอนะครับยิงกันหมดแม็กเลยแต่ละฝากฝั่งนะครับ ลิเวอร์พูลเอาชนะ ท็อตแนมฮอสเปอร์ไปหกประตูต่อสาม เต็มอิ่มนะครับผู้ชมเต็มอิ่มเลยแฟนคลับทั้งสองทีมก็ดู การทำประตู กันแบบ นะเต็มอิ่ม เมื่อคืนนี้ เห็นการจัดตัวผู้เล่นของ ทั้งสองฝากฝั่ง ก็ต้องบอก เอาจริงอ่ะเออ <laughs> ไม่ใช่ จะมองว่าเป็นต้อง rotation โน่นนี่นั่นโอเคนะครับลิเวอร์พูลเองด้วยศักดิ์ศรีของแชมป์เก่าค้ำคออยู่นะครับ ก็ต้อง เน้นแหละแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้ว ปกติ ในถ้วยใบนี้รายการนี้หรืออย่าง เอฟ เอ ครับ ผู้เล่น ทีมสำรองนะครับ ก็จะได้รับโอกาสแหละนะ แต่เมื่อคืนนี้ ก็เรียกว่าชุดใหญ่เลยครับก็ พูดอย่างนั้นไม่ผิดชุดใหญ่เลยของลิเวอร์พูลนะครับ แถม โรเตก็เรียกว่าเปลี่ยนตัว ในเวลาก็ ไม่ใช่ เอาทีม B ทีม ยู สิบแปด ยู ยี่สิบ มาเล่นแล้วนะครับก็คือชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลแหละนะครับ ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับฝากฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์ อืมเราก็นั่งดูอยู่ ต้องบอกว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ ลิเวอร์พูล ไม่ได้ ไม่ได้เหนือกว่าเจ้าบ้าน ท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อเทียบกับ ฟอร์มการเล่นหรือ ผลงาน ในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งจัดจ้านจริงๆทั้งในเวทีพรีเมียร์ลีกและก็ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ในส่วนของลีกครับก็ ดันด้นมาจนถึงรอบรองชนะเลิศแม้จะใช้ทีม B นะครับทีมสำรองแหละนะครับเปิด โอกาสให้ผู้เล่น ในมานั่งสำรอง นักเตะจาก อะคาเดมี่ ได้รับโอกาสให้มา เล่นใน รายการนี้นะครับ แต่ อย่างที่บอก พอชุดใหญ่มาเล่น ไม่รู้ อืม มันจะเป็น แรงจูงใจไหม ก็อาจจะมีส่วนนะครับ เพราะว่า รายการนี้เราลิเวอร์พูลได้แชมป์รายการนี้มา ก็ไม่ ไม่น้อยนะครับ เรียกว่าน่าจะเป็นทีมที่ทำได้แชมป์ลีกครับเยอะที่สุดอะ ทีมหนึ่งนะครับ และล่าสุดก็เป็นแชมป์เก่าด้วยนะครับ และทุกคน รู้ดีนะครับ สถานการณ์ของลิเวอร์พูลวันนี้ สี่รายการที่ลงเล่นนะครับ รายการที่สำคัญที่สุด ที่ น้ำหนัก ที่ผู้จัดการทีมอาร์เนอร์ชลอตสโมสรนักเตะรวมทั้งแฟนคลับเองนะครับ ก็มองไปที่พรีเมียร์ลีกแหละเป็นอะไรที่ ถือว่าเป็นเป้าหมายอันดับแรก อันดับหนึ่งนะครับพรีเมียร์ลีกอันดับสอง ก็ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อันนี้ เอฟ เอ คัพ มันยังไม่ได้ เล่นเป็นกิจจลักษณะ และก็จะเล่นกันในสุดสัปดาห์นี้ในรอบที่สามนะครับ ก็ยัง เป็นรอบ แรกๆอยู่นะครับ ทีมที่เจอก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมในลีก วันลีกทูหรือลีกแชมเปี้ยนชิพซึ่งก็ ยังไม่ใช่งานหนักอะไร แต่นี่ลีกคัพแม้จะเป็นถ้วยเล็กที่สุด ในสี่รายการนะครับ แต่มันเป็นรอบรองชนะเลิศ แหมมันก็ เหมือน จากไออยากได้ก็อยากได้แหละนะครับ ให้ความสำคัญก็นั่นแหละนะครับด้วยความเป็นแชมป์เก่าแต่เห็น ภาษากายของนักเตะลิเวอร์พูลแล้วเมื่อคืนนี้ เหมือนจะ ประคองประคองมากกว่า ฝากฝั่งของสเปอร์ซึ่งเล่นต่อหน้าแฟนคลับของตัวเองนะครับ ในสนาม ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมก็ นะเสียงเชียร์ของแฟนคลับเล่นในบ้านนะครับ ก็แน่นอน ความต้องการเป็นผู้คว้าชัย ชนะในนัดแรก เป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับ <laughs> ก็มีสูงกว่าลิเวอร์พูลอย่างเห็นได้ชัด โมเมนตัมมันก็เลย อยู่ที่ฝากฝั่งสเปอร์แหละบท ขยี้ หาจังหวะเขาทำประตูฝากฝั่งลิเวอร์พูลอยู่ตลอด นานๆจะเห็นลิเวอร์พูลทำบอลทำเกมขึ้นมา สักครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็นั่นแหละ <laughs> มันจริงๆเกมมัน ต้องบอกว่าสเปอร์ดีกว่าเมื่อคืนนี้นะครับโดยภาพรวม และการเสียประตูในช่วงท้ายเกม ในครึ่งเวลาหลังก็ ต้องยกความเฉียบคมให้กับผู้เล่นท็อตแนมฮอตสเปอร์แหละ รวมทั้งการ ป้องกันที่ ละหลวมไปหน่อยของแผง กองหลังลิเวอร์พูลนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จังหวะ ประมาทเออเมื่อคืนนี้เห็น การเล่นของอลิซงเบเกอร์ <laughs> ซึ่งปกติก็ประจำอยู่แล้วออกลูกติดประมาทแล้วก็ พลาดนะครับหลายจังหวะแล้วเมื่อคืนนี้ก็เกิดซ้ำๆซ้อนๆ ดีที่ไม่ถูกลงโทษในหลายจังหวะนะครับ <laughs> ไม่งั้นสกอร์คงจะ ไหลไปกว่านี้ หนึ่งประตูที่ลิเวอร์พูลเสียให้กับสเปอร์เมื่อคืนนี้ก็ ถือว่า ต้องยกให้ยกเครดิตให้ ท็อตแนมฮอตสเปอร์แหละนะครับถือว่าคู่ควรนะครับที่จะเป็นผู้ชนะ แล้วก็ โอเคผลการแข่งขัน ความพ่ายแพ้มันก็มาเป็นสถิติเลย <laughs> แม้จะเป็นลีกคัพนะแล้วก็แล้วก็ก็มองว่าเป็นเกมเย่าเยือนมีโอกาสไปแก้ตัวในเลกที่สองซึ่งหนึ่งประตูต่อศูนย์ ระยะห่างหนึ่งประตูนี่มันมันอะไรก็เป็นไปได้นะครับนัดที่สองกลับไปเล่นที่แอนฟิลด์นะครับแต่ว่าแหมมันเสีย เสียสถิติ กับท็อตแนมฮอตสเปอร์แพ้ให้กับสเปอร์ จนได้นะครับแล้วก็ นี่เป็นความพ่ายแพ้นัดที่สอง ของอาร์เนอร์ชลอต จากการ ทำทีมลิเวอร์พูล ใน ฤดูกาลนี้นะครับ ในพรีเมียร์ลีกหนึ่งครั้งกับ Nottingham Forest และก็ ในคาราบาวคัพนี่แหละ กับ Tottenham Hotspur ก็ถือว่าเป็น แหมสถิติมันก็เสียไปแล้วล่ะนะก็ว่ากันไป แต่ก็ ต้องไม่ลืมว่าเพื่อนเขาก็ มุ่งมั่นมีความมุ่งมั่นแล้วก็เตรียมความพร้อมมาดีคือคือคือชั่วโมงนี้ ไม่ว่าทีมไหนมาเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ย เชื่อว่า ทำการบ้านอย่างหนักเพราะว่านี่คือทีมที่ เรียกว่าเป็น หัวตารางนะครับเป็นจ่าฝูงทั้งแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ พรีเมียร์ลีกเพราะฉะนั้น ทีมอื่นก็ต้องการที่จะโค่นจ่าฝูงแหละนะครับ <laughs> มันเข้าใจได้นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้อง ละเอียดทุกนัดนะครับเมื่อคืนนี้ออกจะ ผ่อน เกมไป มากไปหน่อยนะครับ คงไม่ใช่ ศึกวันแดงเดือดเอฟเฟกต์หรอกนะ หรือว่าใช่ ก็ดูไปนะครับ สัปดาห์นี้มีเกมลีกครับ แล้วก็ต่อด้วย เอฟ เอ คัพในวันเสาร์นะครับ กับ เอ็กคลิงตันจากลีกทูนะครับ ก่อนที่จะไปเล่นพรีเมียร์ลีกในวัน อังคารที่ สิบ สี่ สิบห้า นะครับ ก็ ถือว่าเป็น ผลงานที่ อาจจะยังผ่อนสั้นผ่อนยาวได้นะครับ <laughs> แต่ว่า อืม นะ คาราบาวครับจะไปเล่นนัดที่สองนะครับ เลกที่สอง ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับสเปอร์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อไปตัดสินว่าใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ ซึ่ง นัดแรกโดยสรุปทั้งสองคู่นะครับ อาร์เซนอล ตาม นิวคาสเซิลอยู่สองประตู และลิเวอร์พูลตาม ท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่หนึ่งประตู เดี๋ยวดูครึ่งหลังหรือเลกที่สองนะครับว่า ลิเวอร์พูลแชมป์เก่า จะกลับมาได้ไหม อาร์เซนอลไอ้ปืนใหญ่จะกลับมาได้ไหม ก็เดี๋ยวมาติดตาม แต่ผมก็ ทำใจร่มๆนะครับ ฟุตบอล แบบนี้ก็ เหย้าเยือนก็มีสองนัดนะครับ อืม ยังมีโอกาสได้ไป แก้ตัวแก้ไขในนัดต่อไป เชื่อว่าอาร์เนอร์ชลอตเองก็คงจะ ไม่พอใจหรอก <laughs> ผลการแข่งขัน แต่ว่า ก็คง มีการบ้านให้คิดอ่านให้ทำในนัดที่สอง ตอนนี้ก็ต้องโฟกัสไปที่ เกมวันเสาร์นี้กับแอคคริงตัน ซึ่งน่าจะ rotation ให้ทีม B มาเล่นได้อย่าง สบายใจนะครับ ส่วนนัดสำคัญที่สุดก็คือ ออกไปเยือน Nottingham Forest ในพรีเมียร์ลีกต้นสัปดาห์หน้า เดี๋ยวก่อนเกม ทั้ง เอฟ เอ Cup และก็พรีเมียร์ลีกมาพบกัน วันนี้ก็ ยินดีกับแฟนไก่นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่แอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่ง มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีที่พบกันวันนี้ สวัสดีครับ